นาทีบอก ฟันธงยกแน่ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครทำคอนเทนต์อะไรก็ทำไปแล้วมีคนดูไหมล่ะผมก็ไม่รู้นะว่ามีคนดูหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการจะบอก ยกหรือว่าติดคุกเนี่ยนะ สุดท้ายแล้วก็ศาลอยู่ดีอะนะครับทำคอนเทนต์อะไรไปเนี่ยคนดูก็ ใจชื้นขึ้นมา แต่สุดท้ายเนี่ยก็อยู่ที่ศาลนะครับ มีคนบอกยกยกยกทำให้ คุณชยานีสวัสดีครับ <laughs> คุณอิสระขอบคุณมากครับเดี๋ยวต้องดูโอกาสก่อนนะฮะถ้าว่างๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมไปไม่ไปมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับ คุณหัวหยองสวัสดีครับ หมีถ้าผมจะไปผมก็ขับรถไปได้นะครับมันก็อยู่ที่จะไปหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะ แต่คงไม่ขับรถหรอกเพราะว่า โหมันใช้เวลาไปวันหนึ่งกลับวันหนึ่งเลยนะ ถ้าบินไปเนี่ย มันจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับแล้วก็มีเวลาที่จะทำนู่นทำนี่เยอะหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวก็ไป ฎีกาเอานะครับแพ้ก็ฎีกาเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ฎีกาอยู่ดี แต่ <coughs> ต้องบอกว่า ชั้นอุทธรณ์เนี่ยโอกาสที่จะ ชนะมันก็มีอยู่เพราะว่า อย่างที่ผมทำคลิปไปนะครับลองไปดูอ่ะ ในชั้นต้นเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับว่าพยานที่ไปให้การที่โรงพักเนี่ย เขาให้การกันว่าอย่างไรบ้างนะครับเขาให้การบอกว่าโอ้มาทางซ้ายหรือมาทางขวาเนี่ย แล้วไปเบิกความในศาลเนี่ยเหมือนกันไหมนะครับมันก็มีโอกาสที่จะสู้นะครับว่าพยานคนนี้ ให้การชั้นตำรวจอย่างหนึ่งแต่ให้การชั้นศาลเนี่ยอีกอย่างหนึ่งในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยซึ่งมันขัดแย้งกันมันไม่ควรที่จะเอามารับฟังเป็นพยานหลักฐานนะครับก็ตัดพยานปากนั้นออกไปได้นะในการสู้ชั้นอุทธรณ์อันนี้คือข้อดีของการอุทธรณ์ ในคดีอาญานะครับทุกคดีนะไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นคดีชมพู่หรอกนี่เดี๋ยว คนอื่นที่เขาดู FC ฝั่งแม่น้องชมพู่มาดูแล้วจะมาด่าอะไรผมอีกนะครับก็ต้อง พูดกันอย่างนี้นะ คุณใหม่ชลวันขอบคุณนะครับส่งข้อความมาให้นะฮะเดี๋ยวผมค่อยเปิดดูนะ เดี๋ยวค่อยเปิดดูนะครับคุณใหม่ชลวันแป๊บหนึ่ง แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็ต้องรอดูอะนะครับ รอดูศาลตัดสินคำพิพากษา คุณใหม่ชาละวันส่งมาให้นะครับ ก็เป็น เนื้อหาเกี่ยวกับคดีอะเดี๋ยวผมค่อยดูนะครับแต่ว่าต้องบอกนะครับว่า ต่อให้ <coughs> ดูอันนี้แล้วเนี่ยศาลเนี่ยนะครับผู้พิพากษาเนี่ยยังเห็นไม่เหมือนกันเลยนะ ผู้พิพากษาในคดี2คน เห็นควรลงโทษ ผู้พิพากษานอกคดี2คนยังเห็นแย้งเลยนะครับคดีนี้ต้องบอก นะ ผมเนี่ยให้ความเห็นตอนแรกเนี่ยผมก็ให้ความเห็นเป็นกลางแต่ผม มองว่าพยานหลักฐานไม่น่าจะเอาผิดได้ทัวร์ก็มาลงผมนะครับหาว่า ให้ความเห็นเข้าข้าง จริงๆไม่เห็นจำเป็นว่าจะต้องเข้าข้างเลยนะ ลุงพลก็ไม่ได้จ้างผมด้วยนะครับถึงจ้างผมก็ไม่ได้รับนะฮะ มันไม่มีความจำเป็นอะว่าจะต้องไปเข้าข้างใครนะครับมันก็เป็นความเห็นทางกฎหมาย คุณใหม่ชาละวันถามว่าเปิดได้ไหมอะเดี๋ยวผมค่อยดูแล้วกันนะฮะ มันต้องใช้เวลาอ่านด้วยนะครับ ส่งลิงก์ call center มาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คุณใหม่ชาละวันนะครับไม่ใช่กดลิงก์ไปปุ๊บนี่โหเงินเกลี้ยงบัญชีนะ ใบที่ตัดสินสลักหลังมีผลไหมครับความเห็นแย้งไหมใช่ไหมหมายถึง ความเห็นแย้ง มีผลสิเพราะว่าความเห็นแย้งเนี่ยมันติดอยู่ในสำนวนเวลาไปศาลอุทธรณ์เนี่ย ผู้พิพากษาเขาก็จะเอามาอ่านกันนะครับ แล้วเขาก็มาลงความเห็นกันอีกทีหนึ่ง ชั้นอุทธรณ์เนี่ยมีโอกาสที่จะพิจารณาเนี่ยมันก็ละเอียดกว่าชั้นต้นเพราะว่าชั้นต้นผู้พิพากษา2คนเท่านั้นเองที่อยู่ในคดีนะครับ <coughs> ทนายอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายง่ายไปนะคะ ผมจะไปเชื่ออะไรผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องเชื่อใครหรอก <laughs> คุณธันตะวันผมหยอกเล่นนะครับ คุณเจตสุนะครับ คืองี้ ผู้พิพากษาเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยมี2คนพอศาลอุทธรณ์เนี่ย3คนละนะครับความเห็นมันก็ มีเพิ่มขึ้นละต้องมี3คนนะครับ พอมี3คนปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะให้ความเห็นหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ มันก็เปลี่ยนแปลงไปกว่า2คนนะครับ คุณคอมีเดอะแมว ฝ่ายโจทก์ยั่วยุจำเลยเพื่อ เรื่องประกันตัวเนี่ยนะครับเป็นดุลพินิจของศาลนะแต่ก็ต้องบอกนะว่าพฤติกรรมต่างๆของลุงพลเนี่ยมันก็มีผลนะที่จะไปคัดค้านการประกันตัวแต่ผมเชื่อว่าศาลให้ประกันนะเพราะว่า หลักๆแล้วเนี่ยไม่มีพฤติการหลบหนี ถ้าไม่หลบหนีพยานก็สืบกันหมดแล้วอะนะครับจะไปข่มขู่พยานก็คงไม่มีผลนะครับเพราะว่าพยานสืบกันหมดแล้วนะครับสืบกันไปหมดแล้ว สำนวนอยู่ในแฟ้มแล้วนะครับใครจะไปเบิกความกับมันไม่มีเบิกความแล้วไงมันไม่มีสืบพยานแล้วอะนะครับ ชั้นอุทธรณ์เนี่ยพิจารณาจากสำนวนนะครับชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เหลืออย่างเดียวนะครับที่ศาลจะไม่ให้ประกันก็คือในเรื่องของมีพฤติการหลบหนีหรือไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับซึ่งลุงพล ก็ไม่น่าจะหลบหนีแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็คิดว่าเรื่องประกันตัวเนี่ยคงไม่มีปัญหานะครับ นะคุณพัฒน์ลุงพลไม่หลบหนีทุกนัดและไม่เคยทำตัวข่มขู่ใคร ก็น่าจะได้ประกันตัวนะครับ คุณน่าตั้งสวนเกษตรติดตามตั้งแต่เรื่องนายนรินทร์แล้วชื่นชมขอบคุณนะครับ ก็ต้อง ว่ากันไปอ่ะผมจะคุยเรื่องพี่นรินทร์ยังไม่ได้คุยเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแบบไปดูนะช่วงกกอกช่วงนั้นเนี่ยนะครับคนหายมีคนหายอ่ะโอ้มันตลกจริงเลยนะครับ แล้วคนหายกลางวันไม่หายนะหายดึกๆหายดึกๆที่ผมรู้มานะ ที่ผมฟังเข้ามานะครับไม่ยืนยันนะแต่รับรองเนี่ยมีคนหายแน่นอนนะครับเพราะว่ามันสอดคล้องกับแฟ้มลับที่ผมมีอยู่นะครับผมมีแฟ้มลับอยู่เนี่ยคดีซึ่ง คุณลินลิน ผมเล่าให้ฟังเนี่ยแหละนะครับ คุณพี่ออยดูแล้วนะครับมันมีคนหายด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วสมัยนั้นเนี่ยนะครับ คือสื่อหลักลงเยอะนะครับ แล้วพี่นรินทร์เชื้อคมตาเนี่ยนะฮะตอนที่ แกถูกเอาตัวไปเนี่ย ก็เสียดายนะมันไม่มีสื่อหลักไปปักหลักเฝ้าบ้านแกนะครับไม่งั้นเนี่ยคงได้มีข่าวออกมาบ้างแหละนะครับสื่อไปหลังจากที่แกโดนเอาตัวไปแล้วมีนักข่าวช่องไทยรัฐนะครับแกไปเฝ้าบ้านพี่นรินทร์เลยนะครับ ซึ่ง แกก็บอกว่า พี่นรินทร์เนี่ยถูกเอาตัวไปนะครับ คุณจำนงสวัสดีครับ คุณโรสวาไรตี้ขอคลิปสัก5 นาทีได้ป่ะครับ3 นาทีมันสั้นไปผมก็ขี้เกียจเองนะครับผมก็ขี้เกียจทำ8 นาทีนะโหต้องมาพูดยืดยาวนะครับถ้าเนื้อหามันผมก็อยากสรุปให้มันอยู่ใน คือเมื่อก่อนเนี่ย เขาวิเคราะห์กันมานะครับว่าคลิป3 นาทีเนี่ยมันเหมาะที่จะกำลังดูแล้วนะครับถ้ามันยาวไปเกินกว่า3 นาทีเนี่ยคนไม่ค่อยดูกันสมัยก่อนนะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ต้องผมก็เลยติดไงสมัยนั้นเนี่ยผมทำ3นาที3นาทีตลอดนะครับก็เลยทำ3นาทีตลอดพอช่วงหลังอ้าว YouTube บอกว่าทำ8นาทีมีโฆษณาตรงกลางได้ปุ๊บ คนก็เลยหันมาทำ8นาทีกันแล้วคนยุคใหม่เนี่ยเขาก็ดูยาวๆกันได้นะครับเขาไม่ดูแล้วแค่3นาทีเนี่ย ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ทำ20นาทีชั่วโมงหนึ่งอะไรก็มีคนดูแต่บังเอิญผมโอ้โห8นาทีจะคุยอะไรอะผมก็ไม่เข้าใจนะครับจะมาอ้ำอึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ <laughs> ไม่หายคิดถึงต้องดูซ้ำหยอกๆคุณโรสวาไรตี้ คือผมก็เลย จะพูดให้เนื้อหามันยืดยาวเป็น8นาทีเนี่ยผมก็ต้องไปเตรียมเนื้อหามาอีกนะครับผมก็เลยขี้เกียจเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรเลย แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้มันนานขึ้นแล้วกันนะแต่ว่า จะเอา8นาทีเหรอ ก็ได้นะครับ8นาทีก็ได้8นาทีมันก็ อัดก็ช้านะครับพอโหลดก็ช้าอีกนะแต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้าขยันหน่อยก็ทำ8นาทีอย่างคลิปเรื่องคนหายเนี่ย มันต้องเล่ายาวนะครับมันก็เลยต้อง8นาทีเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดคุยเรื่องคนหายเดียวๆอีกทีหนึ่งเลย คุณนิพาถูกต้องครับไม่ว่าอุทธรณ์จะยังไงนะครับ ก็คงต้องฎีกาถูกต้องมันก็ต้องฎีกากัน ไม่มีคนดูแสดงว่าไม่ผ่านคุณประภัย คุณจตุพรสวัสดีครับ คุณพี่ออยเล่าเรื่องอื่นผสมไปก็ได้เหรอครับ ก็8นาทีเนี่ย3นาทีนี่8นาทีเกือบ3เท่าเลยนะ มันน่าสงสัยนะกกอกก็ผมก็ทำแค่นี้แหละนะครับที่จะมีคนมาดูเยอะๆต้องบอกเลยนะเดี๋ยวพอ ศาลอุทธรณ์ตัดสินปุ๊บเนี่ยคนก็ไม่ดูแล้วนะครับก็หมดคดีนี้เดี๋ยวก็ซานะครับพอซาปุ๊บคนก็ไปดูอย่างอื่นกันต่อละผมก็ทำเรื่องอื่นต่อแล้วแหละนะ แต่ว่าช่วงนี้อ้าว เดี๋ยวลุงพลมาผมก็เตรียมตัวเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับจะได้มีอะไรเดี๋ยวเผื่อทีวีเขาเชิญไปออกทีวีผมจะได้มีอะไรให้สัมภาษณ์เขาได้บ้างนะครับคุณตินาเหรอ มันน่าสงสัยนะครับคุณเจนจิลาสวัสดีครับ กกอกแดนพิศวงคุณยายมินนี่สวัสดีครับ ทนายเลือกทนายผิดหรือเปล่าโอ้อย่าไปว่าเขาเลยนะลุงพลแกจะเลือกทนายใครทำก็แล้วแต่เขาอะนะครับหลายคนนี่ชอบมา ไม่ได้ว่าถึงคุณยายมินนี่นะแต่ว่าหลายคนเนี่ยชอบมาบอกโอ้โหรัชพลลงไปคนแรกลุงพลไม่เอา มันลุงพลเขามีสิทธิ์เลือกนะครับทุกคนมีสิทธิ์เลือกทนายนะ ผมไม่จำเป็นหรอกนะฮะว่าลุงพลไม่เลือกเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ใช่ว่าผมต้องมานั่งร้องไห้อะไร เศร้าอะไรนักหนาไม่จำเป็นนะครับคดีอย่างอื่นผมก็มีทำนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะ คือใครจะมาเหยียดหยามหรืออะไรเนี่ยผมไม่ได้สนใจเพราะว่าเราทำอาชีพสุจริตนะผมก็ฝากบอกนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่านเนี่ยนะเวลาใครมาว่าอะไร ไปว่าเฮ้ยไปว่าเกาะคนตาย ไปหากินกับคนตายอะไรเนี่ยนะต้องบอกนะว่าอย่างนี้ร้านพวงหรีดมัน ตายห่าหมดดีโดนเขาด่าหมดนะครับหาว่าไปทำมาหากินกับคนตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้หรอกนะมันเป็นอาชีพเขานะครับถ้าไม่มีร้านพวงหรีดนี่แล้วใครจะเอาพวงหรีดไปไหว้คนตายล่ะนะ ร้านขายธูปเทียนเนี่ยนะครับไหว้คนตายอะไรเงี้ยหากินกับคนตายมันจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ คนเขาทำงานสุจริตอ่ะก็อย่าไปว่าเขาเลย นะนอกจากไอ้คนที่ควรด่าคือไปปล้นไปฆ่านะครับอะไรพวกเนี้ยจะด่าค่อยไปด่านะคนทำมาหากินสุจริต อย่าไปด่าอะไรเขาเลย นะผมว่าอย่างนั้นนะ นี่เชฟยันมาดูเชฟยันสวัสดีครับสกิดข่าวสามใช่ไหม นะครับสวัสดีนะคุณเชฟยันเห็นพูดถึงผมนะผมรู้จักนะครับก็ดูอยู่นะครับดูช่องเชฟยันอยู่ คดีกกอกมันเอ๊ะหลายอย่างค่ะท่านทนาย ก็ผมต้องบอกนะลุงพลเนี่ยนะครับลุงพลเนี่ยถ้าไม่มี ลุงพลถ้าไม่มียูทูบเบอร์ล้อมหน้าล้อมหลังนะถ้าไม่มีสื่อมาประกบนะในช่วงนั้นนะ ป่านนี้ไปอยู่แถวภูมโนรมแล้วนะครับไปอยู่ที่เดียวกับพี่นรินทร์เนี่ยจะบอกให้นะ พี่นรินทร์ก็เหอะนะครับถ้าแกเป็นคน ที่ดุเดือดนะครับถ้าแกเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรคนที่ไม่ยอมคนเนี่ยนะครับเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะครับเป็นคนที่เกลียวกราดอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นรินทร์นะโดนซ้อมไปแล้วนะครับ บังเอิญว่าแกเนี่ยเป็นคนที่แบบติ๋มติ๋มนิ่มๆเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเขาก็เลย มันก็เลยพี่นรินทร์ก็เลยไม่ก็เลยรอดปลอดภัยนะครับก็เลยปลอดภัยกลับมานะครับผมต้องบอก ตามตรงนะครับ พี่เชฟยันบอกว่าผมชอบทนายรัชพลด่าใครไม่เป็นผมด่าเป็น แต่ผมไม่อยาก ไม่จำเป็นต้องไปด่าใครนะครับ คือไอ้คนที่มาด่าเราเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจเพราะว่า เราจะไปสนใจอะไรที่มันเป็นเศษสวะทำไมนะครับมันเป็นพวกเศษขยะนะเราเก็บเศษขยะมาเอามาเก็บไว้ในบ้านทำไมขยะก็ให้มันอยู่ในส่วนของขยะไปนะครับหรือไม่บางทีก็ด่ากลับนะครับด่ากลับไม่ใช่อะไรมันจะได้เป็นคอนเทนต์ คนเนี่ยชอบกันให้คนตีกันนะครับมันเป็นคอนเทนต์ ก็เหมือนหน้าศาลน่ะเห็นไหม หน้าศาลน่ะพอคนจะตีกันปุ๊บวันนั้นน่ะนะครับโอ้โหสื่อก็ลงเลยนะครับเอา ปู่มุนีนี่แกก็สุดจริงๆนะเอาพวงหลีดไปวางหน้าศาลคิดได้ไงวะเนี่ยนะครับ น่ากลัวนะครับไปทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เสี่ยงนะฮะเพราะว่ามันมี จะเรียกว่าคนให้กำลังใจก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่คนมันก็อารมณ์ร้อนนะครับก็เบาๆกันหน่อย คุณโรสวาไรตี้กับคุณใหม่ชาละวันนี่คนเดียวกันปะเนี่ยแล้วก็มาดามลาเต้เนี่ยผมว่าสับสนหมดแล้วนะครับสามช่องเนี่ยนะหรือว่าช่องไหนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยโอ้โหผมงงไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวก็มีฉายาอะไรอีกเต็มไปหมดเลยอ่ะนะฮะ อะไรดาวอังคารดาวพลูโต โหเต็มไปหมดเลย